อ่ะวันนี้เก็บเลยนะคะ ตั้งใจมากๆเลยนี่ต้องเก็บอ่อนๆแบบนี้นะคะเนี่ยอ่อนๆอย่างนี้จะอร่อย นี่จะทำให้เพื่อนๆดูเลย อย่าเพิ่งอิจฉากันนะ คือมันเยอะจริงๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็คือมันไม่มีอ่ะบ้านเราเมืองไทยเนาะ ก็ที่นี่มันก็เป็นฤดูกาลของเขานะคะ แล้วก็คือจะต้องเก็บกินช่วงที่มันอ่อนๆอย่างนี้แหละ เก็บให้ดูเลยวันนี้ เก็บสวยๆตัดแบบนี้คือมันจะตัดลงไปลึกๆนี่มันก็จะได้แบบนี่ให้เพื่อนๆดูเนาะนี่คือความสวยงามเนาะอ่า นี่เลย สวยงามมาก วันนี้มีไม่ไม่ไม่เกะกะเนาะเพราะว่าเตรียมขากล้องมาอย่างดีเลยเนาะแล้ววันนี้แม่จะเก็บสักประมาณแบบเยอะกว่าคราวที่แล้วเนาะเพราะว่าโรงเรียนลูกปิดเทอมก็จะได้กระเทียมนี่แหละเป็นผักกินเนาะ <laughs> ช่วงลูกปิดเทอมก็ได้แล้วผักไม่ต้องมาซื้อผักก็แพงนะคะเพื่อนๆที่อังกฤษเนี่ยผักแพงมากนะคะแล้วแม่จะเก็บให้ดูเนี่ย เยอะจริงๆเลยนะนี่ เยอะนั่งที่เดียวก็ได้เยอะแล้ว เพื่อนก็งงไปหมดเลยมันเยอะเกินไม่รู้จะเก็บตรงไหน <laughs> เพื่อนแม่นะเขาเขางงไปหมดเลยไม่รู้จะเก็บตรงไหนมันเยอะจัด
ไม่กล้าหรอก หมุนซ้ายหมุนขวา
เนี่ยเก็บไปก็สนุกนะ
หมุนซ้ายหมุนขวามันไม่ได้เลย
มาทีนึงนี่คือแบบหัวเราะกันกิ๊กกักว่าการได้เก็บของป่าเนี่ยมันสนุกนะยิ่งเราเป็นคนบ้านนอกอะนะเราชอบเก็บของป่าของป่าไม่มีกระเทียมเนาะบ้านเราเมืองไทยอะ
อืม
ไม่หาเก็บผักวงผักหวานเนาะแต่ว่ามาอยู่เนี่ย มันก็คนมันเคยเนาะ
เรามีผักหวานเมืองไทย
เออมันไม่มีผักหวานเราก็เก็บอย่างนี้เนี่ยก็เก็บตามที่มันมีนี่แหละ
โอ้เรามีกระเทียมป่า
ชีวิตอยู่ไหนก็ปรับเปลี่ยนไปเนาะเนี่ย
เราไม่เป็น
เราสนุกเราชอบเราชอบชีวิตแบบนี้ ได้เก็บเมื่อก่อนนะอยู่ในเมืองก็ไม่ได้เก็บหรอกอะไรก็ไม่ได้เก็บกับเขาหรอก แต่พอได้มาอยู่บ้านนอกบ้านนอกนี่แบบ เก็บแป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆนี่ดูนะแป๊บเดียวเอง ได้เยอะเลยสาสาเหตุที่เราเอาถุงมานี่นะคือกลิ่นแรงมากเลยนะคะ กระเทียมเดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วเราจะมัดปากถุงแล้วเราจะใส่กระเป๋าเป้แล้วเวลาเดินผ่านผู้คนนะเขาจะได้ไม่มองหน้านะว่ามึงเก็บอะไรมาเหม็นๆอีนี่เอเชียนี่มากินอะไรเหม็นๆกินกระเทียมเยอะหรือไงเหม็นจังอะไรประมาณนี้เราคิดไปก่อนแหละ แต่เรากลิ่นแรงจริงกระเทียมแต่ว่าอร่อยกลิ่นแรงแต่เขามีความอร่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
แรกเริ่มหวาน
เดี๋ยวเก็บอีกก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเราเก็บได้เยอะแค่ไหนเนาะใช่หมดเลยนะ เป็นทุ่งนู่นไปนู่นไปนู่นเลยเนาะเดี๋ยวไปเก็บอีกก่อนนะจะให้ดูว่าเยอะไหม เขม่าก็มาเดินอะไรแบบนี้ เดินอะไรแบบนี้ อ่อนมาก อ่อนสวยงาม เยอะเนาะ
เริ่มตรงไหนว่าทำไมมันเยอะจัง เวลาถอนกล้านะ ถอนดิ ถอนจากไสละบาด
สวยเนาะ สวยมาก ตัดเลยดีกว่า
ไอ้แมวไอ้เมโลนั้นมันมัน pick up แล้วมันก็เขียวคือคือ
ใช่ไหม
น้อยคน
เขาก็กินให้คนดูไง แต่เราไม่อยากกินแบบดิบๆอย่างนี้ไง มันต้องล้างต้องอะไรเนาะ แต่เวลาฝรั่งเขาทำคลิปเขาจะ
เขาไม่ได้ล้างเลย
เออ
เห็ดเขาก็ไม่ล้างเห็ดเขายัง เกลี่ยเกลี่ยขัดขัดจบ
อืม ใช่
ก็เอาไปเลยลงแม่ เพิ่งเกิดก็เยอะดีแล้วล่ะ มันจะได้ไม่โตพร้อมกัน สวยอยู่ที่ ความกล้ามันก็
ฮะ
เหมือนคนกล้าดำนาเลย
กระเทียม
เก็บเลย ไม่เสร็จนะถ้าเก็บเลยนะ ต้องบินไปเมืองไทยอีก
<laughs> นั่นน่ะเสียง ทีม จี บี ก็ว่ายน้ำนั่นน่ะ
ได้เหรียญอะไรเองอ่ะ
เหรียญทองดำ
ทองแดง
<laughs> เหรียญทองดำ
โอ้พี่น้อง บ้านเฮาเนาะ
นะ เป็นใต้เนี่ยน้องเก็บตรงนี้ดิ
ไหน
น้องเก็บสิ
พิซซ่า
เนอะเก็บนี่เก็บให้พี่หน่อยงามๆน่ะนะเอาเก็บ
เอ้ยงามแท้ค่ะ
เอาใส่ถุงให้พี่นี่เอา เดี๋ยวจะให้เอ่อ เอฟ ซี เขาดูมันได้เยอะขนาดไหน วันนี้ต้องต้องใจเนี่ยโรงเรียนปิดเทอมนี่แม่ก็จะกิน
สวยมากค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยสวย
อ่อนๆหวานๆอวบ
อร่อยจริงๆนะแต่มันกินแรงเนาะ
ๆอืม
สำหรับคนชอบกินกระเทียมเราอ่ะโอเคอร่อยอ่ะ ถ้าคนไหนไม่ชอบก็ไม่อร่อยนะ บอกไว้ก่อนนะ
อร่อยแต่ไม่กล้ากิน
เออ เดี๋ยวมาดูกันในถุงว่ามัน
มันกิน มันกินหัวหอมป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ดูขาวๆอวบๆนะคะเพื่อนๆ สวยมากเอาเดี๋ยวมาดูในถุงกัน
เหยียบหมดแล้ว
อืมมาดูแม่พอแล้วนะอันนี้เก็บพอแล้วนะคะไม่เอาแล้ว
เหยียบก็ไม่ตาย
เขาไม่ได้นะคะไม่ต้องตื่นเต้นว่ามันจะสูญพันธุ์นะคะมันเป็นทั้งป่าเลยค่ะเราตัดเอาแล้วมัน ไอ้ต้นมันหัวรากมันยังอยู่นะคะมันไม่ได้สูญพันธุ์นะคะง่ายๆอย่าไม่ต้องมีใครมาดราม่ากับแม่นะแม่เก็บทุกปีค่ะแม่อยู่มายี่สิบห้าปีแล้วนะคะอังกฤษเนี่ย
เก็บทุกปีก็เต็มทุกปี
แม่จะบอกว่ามันมันขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูข้างโน้นที่ที่เห็นเขียวๆนั่นน่ะใช่หมดเลย
ไม่ใช่ต้นหญ้านะเพื่อนๆ
มันมีหญ้านะเนี่ยดูขึ้นเนี่ย ไม่ไม่บางคนก็จะมาดราม่าเอาเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นไม่ใช่นะคะ คือมันเยอะจริงค่ะมันเป็นของป่าตามฤดูกาลเดี๋ยวพอมันออกดอกออกเม็ดมันเม็ดร่วงก็งอกอีกแล้วก็
ราก
แล้วก็รากเลิกอะไรมันก็หวมอยู่ในดินนะคะเพื่อนๆ เนาะอย่าดราม่ากับแม่เด้อแม่อยากชอบเก็บค่ะ เดี๋ยวแม่พาเก็บสนุกสนุกนะคะเนี่ยจะให้ดูน้องดำลงเล่นน้ำเนี่ย
มันก็น่าเล่นนะ
สนุกนะน้ำใสสะอาด
มันก็น่าเล่นนะแต่ว่าเย็นเกิน
แต่มันหนาวนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวแม่ชูจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันอีกทีดูสิหนาวมากเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ